อยากมีบ้านในจังหวัดสุรินทร์เดินทางสะดวก เข้าใจกลางเมืองได้ง่าย ใกล้โรบินสัน โฮมอัปเดตคลิปนี้มีมาแนะนำค่ะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นในโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนไอยริน แฟมิลี่เฮ้าส์ จากการเคหะแห่งชาติ ตัวโครงการอยู่บนถนนสุรินทร์ศรีขอรภูมิ ตำบลสลักได อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อยู่ตรงนี้จะเดินทางเข้าใจกลางเมืองสุรินทร์ได้ง่าย ไปศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ ไปมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ก็สะดวกเลยค่ะรอบๆโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ไม่ว่าจะเป็นโรบินสันสุรินทร์ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สุรินทร์ โลตัสสุรินทร์ และแมคโครสุรินทร์ก็อยู่ใกล้ๆค่ะ แต่ถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย โรงพยาบาลสุรินทร์ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการค่ะ ฟาสาดด้านหน้าบ้านออกแบบมาในสไตล์ไทยประยุกต์ร่วมสมัย ดีไซน์สวย มีความทันสมัย และมีลักษณะเฉพาะที่คำนึงถึงสภาพภูมิอากาศของบ้านเรา นอกจากนี้โครงการยังคำนึงถึงการออกแบบบ้านที่เหมาะสำหรับคนทุกวัยด้วยค่ะตัวบ้านมีที่ดินรอบๆ สามารถทำสวนปลูกต้นไม้ได้รอบบ้านเลยค่ะ พื้นที่จอดรถตรงนี้สามารถจอดรถได้หนึ่งคัน ประตูทางเข้าบ้านมีสองทางจากพื้นที่จอดรถตรงนี้ ซึ่งจะสะดวกเวลาซื้อของมา เข้าประตูนี้สะดวกเลยค่ะ ประตูทางเข้าบ้านหลักเป็นประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่ ทำให้บ้านดูโปร่ง น่าอยู่ สามารถรับแสงสว่างจากภายนอกบ้านได้อย่างเต็มที่ค่ะพื้นที่ภายในบ้าน layout เป็นแบบ Open Space เปิดโล่งกว้างๆ ทำให้จัดสัดส่วนพื้นที่สำหรับฟังก์ชันต่างๆ มีความยืดหยุ่นตามที่ต้องการได้ โซนแรกจัดเป็นพื้นที่รับแขก วางโซฟา สองถึงสาม ที่นั่งได้สบายๆ จะเพิ่มโต๊ะกลางได้อีกฝั่ง built-in ชั้นวางทีวีก็ได้ เชื่อมต่อเข้ามาด้านใน เป็นพื้นที่ของโต๊ะรับประทานอาหาร จัดวางโต๊ะสี่ที่นั่งกำลังดีเลยค่ะ ด้านข้างมีประตูเปิดเชื่อมกับสวนด้านข้างบ้านได้ใกล้ๆกันเป็นมุมครัว วางชุดเคาน์เตอร์ครัวได้พอดี มีประตูเปิดเชื่อมกับลานซักล้างด้านหลังบ้านได้ค่ะ บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุบ้านหลังนี้เหมาะเลยค่ะ เขามีห้องนอนที่ชั้นหนึ่งให้ พื้นที่ห้องกว้าง อยู่สบาย วางเตียง สามจุดห้า ฟุตกำลังดี วางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งได้ครบเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ทำเป็นห้องนอน สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานเป็นอย่างอื่นได้ จะเป็นห้องครัวไทย ห้องโฮมเธียเตอร์ก็ทำได้ค่ะใกล้ๆกันจะมีห้องน้ำที่ชั้นล่าง ฟังก์ชันการใช้งานครบ แยกส่วนแห้งกับโซน shower ไว้ให้ชัดเจน สะดวกดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายค่ะ ชั้นสองจะมี สอง ห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกได้ปีกหนึ่งของบ้าน พื้นที่กว้าง จัดวางฟังก์ชันต่างๆได้ง่าย โซนนอนวางเตียงขนาด ห้า ฟุตกำลังดี มีประตูบานใหญ่ สามารถเปิดออกไปรับลมชมวิวด้านนอกบ้านได้ มีมุมสำหรับวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะแต่งตัวได้ครบเลยค่ะ ห้องนอนที่ สอง ได้โซนหน้าบ้าน ขนาดกำลังดีค่ะ วางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุต ยังมีพื้นที่เหลือๆ วางเฟอร์นิเจอร์อื่นได้ ห้องน้ำที่ชั้น สอง ฟังก์ชันการใช้งานมีครบ แยกส่วนแห้งกับพื้นที่อาบน้ำไว้ให้เรียบร้อย ใครกำลังมองหาบ้านในทำเลจังหวัดสุรินทร์ที่เดินทางสะดวก เข้าใจกลางเมืองสุรินทร์ได้ง่าย ใกล้โรบินสันสุรินทร์ สามารถแวะมาชมโครงการได้ค่ะ โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนไอยรินแฟมิลี่เฮ้าส์จากการเคหะแห่งชาติ บ้านเดี่ยว สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น สองล้านสี่แสน บาท สอบถามรายละเอียดโครงการเพิ่มเติม Call Center หนึ่งหกหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท NHA ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ